ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับน้องนิพาในเกม Home Sweet Home Survive เสียงเป็นไรอะ อะไรอะน้องนิพาอุตส่าห์มาช่วยเปิดคลิปให้อะพี่โด อ่ะอุ๊ยพี่ขอโทษอย่าเพิ่งงอนพี่เด๋อเลยนะคะน้องนิพา เอาเป็นว่ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะ เรามาพร้อมกับชุดว่ายน้ำสุดสวยน่ารักของน้องนิพานั่นเอง เห็นสวยน่ารักขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าพกความเปรี้ยวมาเต็มร้อยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่านะคะ ทุกคนว่าน้องนิพา skin นี้เนี่ยจะเปรี้ยวจริงเปล่าทุกคน let's go
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิดอย่ามาเก่งกับกูอีปลาทอง
โหลดเข้า map มันเป็นที่เรียบร้อยกับ map หนองน้ำอ้าวนิพารู้นิพาเห็นนั่นมันพี่นินการนี่นะเฮ้ยไอเด๋อเกิดตรงนี้แล้วเห็นผีหลายคลิปแล้วนะไหนดูซิรอบนี้เนี่ยผีจะยอมซื้อนิพาหรือเปล่าก่อนหน้านี้ไปเล่นมาผีไม่ยอมซื้อไม่ยอมไล่น้องนิพาเลยตาก่อนอันนี้นี่คือแห้งมากผีไม่ยอมซื้อเลยค่ะนิพาขายไม่ออกจริงหนูไม่ได้อยากสวด ถ้าไม่ยอมซื้อรอบนี้เนี่ยต้องลดแลกแจกแถมแล้วปะ
โตเกียวในกล่องไหมคะอร่อยนะ
งั้นนี่แพทอดกรอบนะคะอร่อยนะ อุ๊ยนั่นไงลูกค้ามาแล้ว อันนี้แพทอดกรอบนะคะพี่นินการค่ะ
มึงขายอะไรกูยังไม่รู้เลยนี่พา
อ้าวนี่พาทอดกรอบแกพี่นินการกลับมาก่อนน้องนิพาอยู่นี่โอ้โหไม่น่าจะทันแล้วแหละเมื่อกี้คือเขาไม่เลือกเราเลยเขาเลือกที่จะพังประตูก่อน
One hour later.
นี่คือเฮา นี่นะเฮาไอ้ไม่ใช่เหงาเดี๋ยวไปหากล่องทองช่วยพวกพี่ๆก่อนเฮ้ยอุ้ยพี่นินการกลับมาซื้อน้องนิพาทอดกรอบแล้วล่ะคะซื้อเลยกับพี่ซื้อเลยเหมาเข่งเลยน้องนิพารอมานานแล้วอุ้ยพี่ออฟพี่ออฟระวังพี่ถอยดิพี่ถอยอย่ามาบังน้องอ๋อจะแปะยันให้ขอบคุณมากเลยนะคะมีโอกาสจะเนรคุณเอาละแกไม่ได้จู้มาหลายตาแล้วเนี่ยเขาจู้กันยังไงนะหืมเอ๊ะจะว่าไปพี่นินการวิ่งไปทางไหนเนี่ยอ้าวพี่ออฟเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอ้าวนินการตามพี่ออฟมาเหรอเนี่ยอย่าเพิ่งค่ะนิพาไม่เกี่ยวนิพามาขายโตเกียวเนยกรอบเฉยๆก็เข้าโอ่งไปเลยละกันเอาเย็นเลยกันเลยค่ะ มีละเออดูแถวละ <laughs> รอให้กูพูดจบก่อนก็ไม่ได้ทำไมต้องรีบตบกระบาลกันขนาดนี้ด้วยน้องนิพาไม่เข้าใจเลยจังไงจังไงแถวนี้ของเล่นเยอะด้วยว่าแต่พี่ๆเขาเล่นของเล่นน้องนิพาไปหมดยังวะเนี่ยเหลือไม่เหลือก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้องนิพามีน้ำดื่มอ่ะดื่มเพื่อสุขภาพหนึ่งอุ้ยตรงนี้มียันด้วยเหรอขอยันก่อนแล้วกันนะแล้วก็แปะยันกันซีนไปอีกหนึ่ง อี เอ กันไว้ก่อนนะกลัวเขากด อา ใส่อุ้ยมันไม่ อา มันชิปเลยอุ้ยอย่าค่ะพี่นินการขาอุ้ยข้างล่างไม่มีของจูกแล้วโอ้นี่ไงเมื่อกี้ใครบอกไม่มีของจูกนะตีปากแตกนะเออหนูพูดเองนี่ว่าเออหนีตายไปไหนต่อดีวะอุ้ยมาแล้วพี่นินการมาอีกแล้วเอ้าเดี๋ยวก่อนนะนาเป้มาไงอะนาเป้ชิบหายแล้วโอ้ยผีไปเอานายามแทนแล้วไม่นะ เออนิพาต้องกลับไปสวดจริงๆเหรอคะนิพาไม่อยากสวดเลยนะคะเออแต่เอาก็เอาวะมันคือหน้าที่โอเคหนังเบ่งมะเร็งมีเกี้ยว
One hour later.
โอเคจุดครบสามพิธีเรียบร้อยค่ะทุกคนล่ะได้เวลาหาของยำผีอุ๊ยนั่นไงพี่นินการอยู่นั่นมาเลยพร้อมมากเอานายามมาตอนไหนวะเนี่ย จังไงจังอุ้ยไม่ติดสายสิญจน์นะอุ้ยเจ็บไปนิดเดียวเองอ่ะเดี๋ยวก่อนโอ้ มาตีน้องอีกแล้วเนี่ยน้องไปทำความแค้นอะไรให้พี่มาพี่ถึงต้องแค้นน้องนิภาขนาดนี้กันตกกันแตกไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วพี่ยามช่วยดูด้วยค่ะช่วยดูด้วยเออนั่นแหละเอาเลยค่ะตีเลยค่ะเอาอีกเอาอีกตีอุ้ยวันฮิตวันอ่ะอ่ะเอาเอาตายแล้วเหรอเอาเอ๊ะ ทำไมพี่นิการตายไวจังพี่ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เราโหลดมาในแมปโรงพยาบาลร้างตึก เอ อีกรอบหนึ่งขออีกรอบรอบนี้คือแบบอยากจู๊กันไม่ได้อยากสวดเข้าใจไหมเปิดประตูแถวนี้เลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องที่พาสวดไปฝั่งนู้นให้เองนะคะ
มันต้องเจอผีมันแล้ววะมันข้างบนกับข้างล่าง
อ่าข้างหน้านี่มีหรือเปล่านะมีไหมอ้าวเขาพังบนก่อนเหรอ โอ้ยพี่ฮาร์ดด้วยพี่ฮาร์ดพังบนก่อนเซ็งอ่ะทำไมพี่ฮาร์ดไม่ลงมาพังล่างก่อนอ่ะอือ ท่านั้นก็เซ็ตของจูกันก่อนดีกว่าอ่ะเอายันมาวางไว้จุดจูให้เพื่อนเผื่อเพื่อนจูนะเรียบร้อยแล้วก็หาของกันค่ะ โอ้ยเหงาจังเลยทำไมไม่มาไล่น้องนิภาบ้างเบื่อไปหมดแล้วเนี่ยอุ้ยเพื่อน mark ผีอ๋อพี่ฮาร์ดอยู่นี่เหรอเดี๋ยวขอหาของเสร็จแล้วไปเสนอหน้าแป๊บหนึ่งทุกคนโอเคอ่ะเพื่อนคะพี่ดอนคะเอาน้ำไหมคะพี่ดอนรับน้ำไหมคะเอาปิดหูกันมาหมดเลยใช้ของไม่ได้ถ้าไม่ได้งั้นนิภาถือน้ำไว้ก่อนนะคะพี่อุ้ยพี่ฮาร์ดขารับน้องนิภาทอดกรอบไหมคะอย่าเอาเลยพี่ดอนอะมันเอายากมาเอาน้องนิภาดีกว่ายังอีกยังไม่มาอีกยังไม่มาซื้ออีกก็บอกว่าขายน้องนิภาทอดกรอบไอ้อุ้ยพี่ฮาร์ดน้องนิภาไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนานะตามต่อไหมตามเหอะตามน้องนิภาต่อเหอะเนี่ยเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเองนะซื้อง่ายขายคล่องเอา อ้าอ้าว เอาเอาตกลงเขาไม่ตามเราเหรอพี่ฮาร์ดขอร้องล่ะน้องอยู่นี่มาเร็วมาหาน้องเลยอย่างนั้นแหละขอแล้วหรือสักหน่อยกวนตีนผีให้เขาไล่อ่ะอ่ะเอา ฮะ เอา
Bye, have a great time.
น้องอยู่นี่มาเร็วมาหาน้องเลย
Bye, have a great time.
ไม่อยากกลับไปไล่พี่ดอนต่อเนาะ โอ้โหน้องเหงาเลยเนี่ยเป็นกวนตีนพี่เขาขนาดนั้นเขายังไม่เอาหนูเลยชุดออกจะยั่วยวนขนาดนี้ไม่สนใจน้องได้ยังไงเนี่ยน่าหงุดหงิดจริงๆเลยอ่ะอีอีอีพี่ดอนนี่พาขอร้องละลากพี่ฮาร์ดเข้าพิธีนี่หน่อยได้ไหม โอ้มนะโมสาธุหกเก้าอีอีคิวไม่ต้องด่าเราก็ได้โอ้โอ้ไม่ได้ลากมาเนาะเฮ้ยเซ็ง ไม่อะไม่อยากสวดแล้วอยากไปกวนตีนผีนะคะเดี๋ยวขอหาของไปกวนตีนพี่ฮาร์ดก่อนเอ้ยเพื่อนจ๋ากด F หน่อยไล่กันตรงไหนอะ อ้าวอยู่ตรงนั้นกันเองเหรอขอน้องนิภาเจือกหน่อยขอเจือกหน่อยนะคะเอากดโล่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอพี่ดอนไอชั่วโอ้ปิดประตูอัดหน้าน้องนิภาเฉยเลยยันวางที่พื้นมีเยอะแยะแม่งปิดประตูไอ้บ้า นี่ไงพี่ฮาร์ดสนใจหนูสักทีเลิกตามพี่ดอนได้แล้วบอกให้เลิกตามพี่ดอนได้แล้วแล้วก็แปะยันกันซีนไปทำมาทำมาตามไหมตามต่อไหมไม่ตามหรอไม่ตามก็แปะไปอีกหนึ่งอาจารย์ให้หมดตรงนี้เนี่ย แล้วพิธีสุดท้ายเป็นไงบ้างเพื่อนโอเคเลยเพื่อนสวดนานๆก็ได้เขาไล่ฉันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่อีพี่ออฟไม่ไม่ต้องการการช่วยเหลือไม่เอาพี่ฮาร์ดกลับมา โอ้โหฉันตามจีบเขามาตั้งนานเธอจะมาปาดหน้าเค้กฉันอย่างนี้ไม่ได้นะอีพีออฟแล้วก็ใช่แล้วค่ะที่เห็นเนี่ยกดตี้มาสามนะคะอีพีออฟก็คืออีอาร์ตนั่นเองชอบมาปาดหน้าเค้กชอบมาแย่งซีนเก่งชั่ว มันเลวมาตั้งแต่คลิปดักตีเจซีแล้วเออนั่นแหละพี่ฮาร์ตตีมันเลยฟาดมันให้ตุยไปเลยพี่เดี๋ยวขอไปหาของแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงอิบๆก่อนนะอุ้ยตรงนี้มียาแหละมาให้เพื่อนก่อนตรงนี้มียานะคะที่เห็นวิ่งเล่นหาผีก่อนหน้านี้นี่คือมีเพื่อนทำงานให้หมดแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยพี่คิวเล่นแบบนี้ toxic เปล่าเนี่ยกดตี้มาสามค่ะไอคนที่ไม่ได้กดมาด้วยก็คือพี่ดอนคนเดียวนะซึ่งพี่ฮาร์ดก็ไปไล่แต่พี่ดอนด้วยนะงงมาก
One hour later.
อ้าวพี่ดอนหน้าแดงไปแล้วเหรอเนี่ยอ้าวพี่ฮาร์ดก็อยู่ข้างบนพอดีเลยแป๊บนึงนะพี่ๆค่ะน้องนิภาหาของให้อยู่อ้าวสายสิญจน์ <laughs> สายสิญจน์เป็นถิ่นมีห้อยอีกแล้วแม่งเปิดได้แต่สายสิญจน์หงุดหงิดชิบหายเลยงั้นก็พันสายสิญจน์ไปก่อนเลยละกันเผื่อพี่ฮาร์ดมองไม่เห็นแล้วหัวมาโมงบ้างโอเคเรียบร้อยไปหาของตีผีต่ออุ๊ยตรงนี้ไม่ได้เปิดนี่ไงขอประคำให้น้องนิพาหน่อยนะคะพี่นิวรณ์ค่ะน้องนิพาอยากตุ๊บตับอะค่ะขอขนมตุ๊บตับได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเคนะมนฮ่า ฉันละปวดหัวกับนิวรณ์จริงๆแล้วพี่ฮาร์ดไปไหนแล้วนะพี่ฮาร์ดค่ะอ้าวไปนู่นแล้วอะโอ้ยวิ่งไปตอนนี้โลกก็น่าจะมาแล้วแหละเดี๋ยวเปิดกล่องรอก่อนแล้วกันนะ ไหนขอดูหน่อยสิกล่องนี้เนี่ยจะได้อะไรกันเอ่ยเอาพี่ฮาร์ดมาพอดีเลยขอดักมุมหน่อยขอดักมุมหน่อยขอสัตว์น้ำมนต์หน่อยค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์เอาไปโดนวายไปเลยเด้อใครจะอยู่ก็อยู่เด้อน้องนิพาไม่อยู่เด้อโอ้ตายแล้วข้างล่างไม่มีของอะไรให้เล่นเลยไม่มีของอ๋อ โอ้ยอันนี้พาหนูก็เลือดน้อยเกินไปในลูกตีไปกี่ทีวิตจะขิดแล้วเนี่ยอ้าวเขาไม่ตามเราแล้วเหรอ ไม่ตามแล้วนะงั้นไปหาของช่วยชีวิตก่อนเออเรียกลิฟต์เรียกลิฟต์ลงมารับทีน้องนิพาเหนื่อยค่ะขอขึ้นลิฟต์แล้วกันนะเอาล่ะขึ้นไปข้างบนไหนข้างบนมีของเล่นไหมอะโอ้โอ้เสียงในหูบอกว่าตรงนี้มีประคำอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะอีอาร์เอ้ยไม่ใช่อีพีโอ แหมทำมาเป็นเสิร์ฟประคำให้ฉันไม่ยกโทษให้แกหรอกนะแกแต่กันซีนฉันมาหลายรอบแล้ว ผีมายังผีมายังเออสวยเลยพี่ดอนสวยเลยตรงนี้เขาเห็นไหมวะไม่เห็นหรอกใครจะมาเห็นเล่าไม่เห็นเลยมั้งเออสายสิญจน์เป็นถิ่น
เฮ้ยเชี่ย ยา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  <laughs> Yeah, boy.
มีหอยช่วยน้องนิพาด้วยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนโอ้เฉียดหอยน้องนิพาไปนิดเดียวไม่รู้ว่าพี่ฮาร์ดมีโล่เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยมียามียาเหรอเดี๋ยวน้องไปกินนะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่โดนที่เอายามาให้อ่ะเป็นคนน่ารักจริงๆเลยอ่ะ อุ้ยเขาลากลงมาเล่นกันข้างล่างเหรอแกอุ้ยเฮ้ยบางทีก็หน้าด้านเกินอ้าวเปิดได้เข็มอีกอันหนึ่งสวยเลยพี่ยามขาน้องหนูนามากินยาเร็วตอนนี้เสียงในหัวคุยกันอยู่นะคะว่าใครได้ประคำอ่ะเอามาให้อินิพาด้วยอินิพาจะลาดผีโอ้ยมาเล่น Home Sweet Home ได้ feel เหมือน Harvest Moon มากฟาร์มตลอดเลยแล้วฟาร์มตั้งนานเนี่ยก็ไม่ได้ของที่ต้องการเลยนะแกประคำอะประคำไม่เอาสายสิญจน์นะอย่าได้สายสิญจน์อย่าได้ออกสายสิญจน์อ่าไม่ไหวสองก็ยังดีอ้าวสวัสดีค่ะพี่เฮิร์ตมาทำอะไรแถวนี้เหรอเอ้า แค่แวะมาทักทายเองทำไมต้องมาวากใส่น้องด้วยอุ้ยแถวนี้ตู้หายหมดแล้วอะไม่มีตู้ให้น้องเล่นเลยไม่โดนตีแน่โดนตีแน่เออแล้วก็นี่แน่ตีมาฟาดกลับไม่โกงตีมาฟาดกลับไม่โกงแล้วก็ chain combo ด้วยอุ้ยว้าวนี่มันคือของหวานทุกคนแต่ว่าพี่ฮาร์ดยังไม่ใช้โล่เลยอะโล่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 ยังไงเออใช้โล่แล้วสวยโดนกูเนี่ยพี่ฮาร์ดขา โดนเนี่ยใช้โล่ไปแล้วใช่ไหมรอก่อนรอก่อนโจรมุมตึกโจรมุมตึกเออเออหนูเพิ่งกินยามาเมื่อกี้เองอุ้ยเสียงในสายบอกว่าตรงนั้นมีประคำสามแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวไปเอาประคำสามอุ้ยพี่ดอนยาหนูขอโอ้โหเผลอแป๊บเดียวอีพี่ดอนมันไปเอาประคำมาจากไหนเนี่ยไอเดี๋ยวนี้ประคำหนึ่งนี่ว่าเสียงตามสายมั่วปะเนี่ยอ๋อนี่ไงประคำสามโอเคโอเคโอเคขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเถอะขอบคุณมากเลยนะคะแลกกันไปคนละหมัด <laughs> ขอบคุณสำหรับการเปย์ประคำ ใช่แล้วค่ะพี่ฮาร์ดไปโดดมาใหม่นะพี่ อ้าวพี่ฮาร์ดเอาหวึงมาเหรอเนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยตอนแรกที่มาเนี่ยทุกคนคิดว่ามาโซโล่กันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมาเป็นตี้สามนะคะมีน้องหนูนาแล้วก็มีอีอาร์ตมาด้วยนะก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะที่มาช่วยนะเพราะว่าอัดคลิปสะดวกขึ้นเยอะเลยน้องก็มาช่วยคิวประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คิวต้องอัดทั้ง Home Sweet Home แล้วก็ไอเดนพร้อมกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ